ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่2นะครับคลิปที่2ก็สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็นี่นะเป็นสถิติเก่านะครับ สถิติเก่านะครับ เข้าตรงๆมา3งวดติดนะครับเข้าตรงมา3งวดติด ที่แล้วก็852นะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่31หรือ32นี่ก็จะเห็นอยู่นะครับแอดเอามาลงอยู่ ก็คงจะได้กันไปนะครับได้กันไป ก็เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับ เข้ามา3งวดติด มาดูวันนี้นะครับ วันนี้เป็นงวดที่4นะครับงวดที่4ได้7ได้2ได้8นะครับสำหรับหนุ่มบางนารานะครับให้728นะครับ เพชรศรีวิชัยนะครับ7 3 4นะครับ สำหรับอาจารย์เพชรศรีวิชัยนะครับ ก็เลขยิ้มแฉ่งนะครับเลขยิ้มแฉ่ง ไปที่1358ครับ1 3 5กับ8นะครับ นี่นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัว ได้หาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ก็เข้ามา3งวดติดนะครับงวดแรกก็2 4 6นะครับ เข้าตรงๆนะครับ งวดที่2ก็3 2 4นะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับ งวดที่3นะครับ8 5 2นะครับ8 5 2ก็เข้าตรงๆนะครับ ก็สำหรับงวดที่4นะครับ งวดที่4 หน้าปกเขาจะให้เด่น ที่ 3 4 กับ 7 นะครับ งวดที่แล้วถ้าหน้าปก 3 ไม่มีก็จะเหลือ 5 ตัวเดียวนะครับ ที่แอดบอกว่าชอบ 5 นะครับ เพราะว่า 3 ไม่มีในนี้นะครับ 3 ไม่มีในนี้ วันนี้ ได้ที่ 4 กับ 7 นะครับ 4 กับ 7 เราก็เน้นไปที่ 4 กับ 7 นะครับ 41 43 45 48 นะครับ เพราะว่าหนังสือบังเอิญหน้าปกเขาก็จะอยู่แค่ 10 หน่วยครับ อยู่แค่ 10 หน่วย ตอนนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 ก็จะมีแค่ 5 นะครับ 3 ไม่มีนะครับ งวดที่ออก 3 2 4 นะครับ 3 2 4 ก็ 4 กับ 8 นะครับ 4 กับ 8 ที่มี 4 มี 8 นะครับ มีหมดนะครับ แต่ว่าชน 4 เยอะกว่า 8 นะครับ นี่ครับ งวดที่ออก 2 4 6 นะครับ 7 กับ 4 นะครับ 7 กับ 4 ก็มี 7 มี 4 อยู่นี่นะครับ ก็เข้าไป 4 6 นะครับ ถ้าจับตรงนี้นะครับ 4 กับ 8 จะไป 10 หน่วยนะครับ งวดที่แล้ว 3 กับ 5 5 ก็อยู่หลัก 10 นะครับ วันนี้ 4 กับ 7 นะครับ 71 73 75 78 นะครับ 41 43 45 48 ครับ ก็มาจับคู่เลยนะ มาจับคู่เลย สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ 771นะครับ 73นะครับ 775นะครับ 778นะครับ 731นะครับ 733นะครับ 735นะครับ แล้วก็ 738นะครับ 741 743 745 748นะครับ มาที่2นะครับ 2 7 1 2 7 3 2 7 5 2 7 8 2 3 1 2 3 3 2 3 5 2 3 8 2 4 1 2 4 3 2 4 5 2 4 8 8 7 1 8 7 3 8 7 5 8 7 8 8 3 1 8 3 3 8 3 5 8 3 8 841 843 845 848 ก็นี่นะครับเป็นชุดเต็มสำหรับ 3 ตัวบนรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ นี่เป็นสถิติเขานะครับ เข้ามา 3 งวดติดแล้วนะครับ วันนี้งวดที่ 4 นะครับ จะผ่านได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝาก FC ใครจะสั่งซื้อหนังสือก็เข้าไปสั่งได้นะครับ ในแอปนะครับมี ให้สั่งได้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งออนไลน์นะครับ ก็กดเข้าไปสั่งได้นะครับ